สวัสดีครับ วันนี้อยากชวนเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูวิธีการขัดนะครับกำลังขัดผนังเตียงด้านข้างครับเพื่อนๆผนังเตียงก็จะมีความกว้างอยู่ สี่สิบ เซนครับ ความหนาก็ สาม เซนครับ ความยาว สอง เมตรครับเพื่อนๆตัวนี้ก็หัวเตียงครับเนี่ยครับต้องขัดหมดครับขัดด้วยเครื่องอีตืดครับหรือเครื่องสั่นนะครับ เมื่อเราขัด มาด้วยลูกหมูครับหรือว่าเครื่องขัดไฟเบอร์แล้วครับมันจะเป็นรอยวงกลมครับ เราก็ต้องมาขัดด้วยเครื่องสั่นอีกทีหนึ่งครับไล่ตั้งแต่เบอร์หกสิบนะครับแล้วก็เบอร์แปดสิบแล้วก็เบอร์ร้อยครับแล้วก็ส่งให้ช่างสีเขาไปขัดอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆไปลงกระดาษทรายเบอร์ร้อยยี่สิบครับแล้วก็กระดาษทรายฟองสบู่ครับเพื่อให้เรียบให้เนียนครับเวลาทาสีจะได้สวยครับ นี่ครับขั้นตอนการขัดครับ ชีวิตเนาะของช่างไม้ครับเนี่ยครับต้องขัด ขัดแบบนี้ครับวนไปวนมาครับเนี่ยครับหัวเตียงก็ต้องขัดหมดนะครับ ผนังข้างขัดหมดครับเนี่ยครับ นี่ท้ายครับท้ายเตียงก็จะสูงอยู่ที่สี่สิบห้าครับความหนาอยู่ที่ประมาณเก้าเซนครึ่งครับความยาวเมตรเก้าสิบสองครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ การขัด นะครับขัดไม้ครับ เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมครับ ขอบคุณที่ชมนะครับสวัสดีครับ